สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ที่เพิ่งเข้ามา รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าได้ยินภาพกับเสียงชัดเจนดีนะคะ กด1เข้ามาเช็คกันก่อนนะคะ ตอนนี้ได้ยินภาพกับเสียงชัดเจนดีไหมคะ กด1เข้ามาเช็คสัญญาณภาพกับเสียงกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ภาพกับเสียงชัดเจนดี สวัสดีคุณผู้ชม 1,700 คนนะคะ ที่รับชมการรายงานสด จากทีมข่าวอีจันอยู่ตอนนี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม 2,000 คนนะคะ โอเค เรายังคงเกาะติดปฏิบัติการกู้ร่างผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านใน ตึก แห่งนี้นะคะ ที่หมู่บ้านกฤษดา 31 นะคะ เขตทวีวัฒนาค่ะ คุณผู้ชมคะเบื้องต้นนะคะ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 4 รายนะคะ แบ่งออกเป็นอาสาสมัคร 3 ราย แล้วก็เป็นผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้าน 1 รายนะคะ ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะกำลัง เร่งกู้ร่างผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านในอีกนะคะ เบื้องต้นเนี่ยผู้ที่อยู่ด้านในเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ทั้งหมด 3 รายนะคะ แล้วก็ ผู้ที่ติดค้าง ในบ้าน 1 รายนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะคุณผู้ชม นี่นะคะกำลัง ตรงนี้น่าจะเป็นไฟส่องสว่างนะคะ นี่ เครื่องนี้นะคะ นี่นะคะน่าจะเป็นไฟส่องสว่างส่องเข้าไป ผู้เสียชีวิตที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่3ราย ตอนนี้นำร่างออกมาได้แล้ว1รายนะคะ ส่วนอีก2รายเนี่ยยังคงติดค้างอยู่ด้านในรวมถึง ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านนะคะ ก็เสียชีวิตตอนนี้ คาดว่าอยู่ในห้องน้ำนะคะ คุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้จับสัญญาณชีพจรปรากฏว่า มีความเคลื่อนไหวด้านใน แต่ว่ายังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าพบผู้รอดชีวิตหรือว่าพบใครอยู่ด้านในนะคะ ตอนนี้กำลังเร่ง นำ ผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านในนะคะ ออกมาเดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้เรารายงานสดอยู่ ภายนอกแนวกั้นที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ได้กั้นเอาไว้นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวสักครู่นะคะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงอาจารย์รอแป๊บนึงนะครับ
ครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ให้ถือเหรอ
มันจะเกะกะ
ถือไหม
เลย มันจะไม่สวย
ไม่
เดี๋ยวพี่ถือให้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ถือให้ ง่ายดี
อาจารย์ครับแนวทางในการปฏิบัติการหลังจากนี้ครับเราจะมีวิธีการยังไงต่อครับ
จากสภาพของโครงสร้างเท่าที่ดูแล้วที่พังลงมาลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องมาดูว่าจุดไหนที่มันเสถียร โครงสร้างเสถียรแล้วตรงจุดนั้นจึงเป็นจุดที่คนจะเข้าไปได้หมายถึงหน่วยกู้ภัยที่จะเข้าไปช่วย นำร่างของผู้ที่เสียชีวิตหรือแม้แต่ตอนนี้กำลังสืบค้นว่ายังมีสัญญาณชีพอยู่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าตรงจุดนั้นเพราะฉะนั้นในหลักของโครงสร้างก็คือว่าตอนนี้เขาสร้างเสถียรภาพในตัวของเขาชั่วคราวอยู่ตรงนี้เราจะต้องไม่ไปทำให้ตัวโครงสร้างนั้นสูญเสียเสถียรภาพจากที่เป็นอยู่เดิมเช่นไม่ไปโกยเอาอิฐหรือผนังบางตัวที่ขวางช่องทางการเลื่อนตัวอยู่พอไปเอาออกปั๊บอาคารก็จะมีการเคลื่อน ขยับต่อไปซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ที่เข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นจุดแรกๆที่วิศวกร นะครับจากวิศวกรรมสถานเนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องพวกนี้ช่วยดูนะครับเป็นปรึกษากันเป็นระยะระยะว่าจะทำยังไงแต่ในขั้นตอนนี้คงพอทราบกันว่าอยู่ในขั้นตอนที่เรายังสันนิษฐานว่า อาจจะมี สัญญาณชีพอยู่ตำแหน่งหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการ เจาะแบบเบาแล้วก็ส่องกล้องลงไปดูจากเมื่อกี้ที่เราเงียบกันหมดเราใช้เครื่องที่ตรวจสอบความสั่นสะเทือนที่มีอยู่เนี่ยนะครับสัญญาณตรงนั้นเนี่ยเรายังสันนิษฐานว่าอาจจะยังมีผู้รอดชีวิตอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องการยืนยันจึงต้องมีการเจาะลงไปครับ
สาเหตุที่มันถล่มออกมาในครั้งนี้พอจะทราบคร่าวๆหรือยัง
เรายังไม่ทราบตรงนั้นครับยังไม่ทราบอันนั้นเรายังไม่พูดถึงเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยทำยังไงถึงจะเข้าไปช่วยผู้ที่ติดอยู่ข้างในได้หรือนำร่างผู้ที่อยู่ข้างในออกมาได้โดยปลอดภัยโดยที่คนเข้าไปจะต้องไม่ เกิดเหตุซ้ำนะครับ
อุปสรรคและความยากลำบากในตอนนี้ครับ
มีความยากลำบากแน่นอนนะครับเพราะว่ายิ่ง อยู่ข้างล่างซึ่งเป็น ถ้าเราเปรียบเทียบกับในสมัยอดีตที่เคยเกิดนะครับอย่างแถวคลอง6อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะพบว่าความยากลำบากพอกันเพราะว่าเนื่องจากว่าจำนวนชั้นที่ทับกันเนี่ยหลายชั้นแม้จำนวนชั้นจะน้อยกว่าแต่เรายังไม่ทราบเขาอยู่ตรงไหนนะตรงนี้จะต้องเจาะยังไงจะเข้ายังไงจุดเหล่านี้ทาง พวกเราจะประชุมกันในทางวิศวกรรมด้วยนะครับ
วิธีเบื้องต้นในการเจาะเข้าไป กู้ร่าง
เราต้องเข้าจากด้านบนนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมีความปลอดภัยสามารถเข้าไปได้ก็จริงเมื่อกี้ผมไปดูเนี่ยข้างหลังเนี่ยแต่ไฟก็ยังลุกอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะดับด้วยโฟมแล้วยังไม่ได้กลับเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่เมื่อถ้าเราเข้าด้านหลังที่เป็นรูปสามเหลี่ยมหมายถึงสามเหลี่ยมที่ช่วยชีวิตไว้เนี่ยแต่ตรงนั้นไม่มีคนอยู่แต่ถ้าเราจะเข้าจะ access เข้าไปตรงนั้นเนี่ยเข้าไปถึงก็จะไปเจอทางตันก็ต้องเจาะอยู่ดีแต่การเจาะแบบนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดการเลื่อนตัวของโครงสร้างที่มันทับกันอยู่เพราะฉะนั้นการเจาะที่ดีที่สุดคือการเจาะจากด้านบนลงไปแต่การเจาะนี่จะต้องเจาะแบบเบาไม่ใช่เจาะแบบกระแทก นะครับและตำแหน่งที่เจาะนั้นจะต้องเลือกในจุดที่ยืนที่มีเสถียรภาพของผู้ที่จะไปเจาะรวมถึงโครงสร้างจะต้องไม่รับความสั่นสะเทือนจนกระทั่งเกิดการขยับตัวซ้ำอันนี้เรามองไว้แล้วนะครับแล้วก็เจาะไม่รูไม่ใหญ่เพื่อสอดกล้องลงไปเพื่อยืนยันสัญญาณชีพนั้นว่าชัดเจนไหมยังมีอยู่ไหม
ตอนนี้พบแค่สัญญาณชีพใช่ไหมพบ
นะครับ โดยประมาณก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่ายังมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับแต่ขอยืนยันจากตรงนี้ก่อน
เบื้องต้นเราตรวจสอบว่าตอนนี้ยังมีผู้ติดค้างอยู่ประมาณกี่คนนะครับ จากการประเมินของเราอะครับ
ติดคำว่าติดค้างเนี่ยหมายถึงทั้งผู้เสียชีวิตด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ
ถ้าตอนนี้เห็นบอกว่ามีทางซีกตะวันออกที่ตะวันตกเนี่ยมีอยู่2คือสีดำแล้วที่ใช้สัญลักษณ์กันอย่างเงี้ยนะครับส่วนตรงกลางที่มีเจ้าของบ้านติดอยู่กับมีหน่วยกู้ภัยที่เข้าไปตอนแรกที่ติดค้างนั้นอาจจะอีก2นะครับแล้วมีทางซีกทางด้านตะวันออกอีกน่าจะประมาณ1ท่านนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ทราบเรื่องของสัญญาณชีพว่าเขายังอยู่ไหมนะครับยังไงก็ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ก่อนและทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเราก็ได้เข้ามาช่วยในส่วนที่เราสามารถจะเอานำองค์ความรู้เรื่องของโครงสร้างของอาคารเนี่ยเข้ามาช่วยกันได้นะครับพร้อมกับวิศวกรอาสา ครับ
เบื้องต้นทราบว่าเพลิงไหม้นี่คือมันไฟไหม้องศาแบบแรงมากทำให้ถล่มได้อะ
เราปกติเวลาเพลิงไหม้เนี่ยจะองศาขนาดใดก็ตามถ้าเหล็กไม่หลุดจากกัน ก็จะไม่ถึงขนาดที่จะทำให้ชิ้นส่วนแยกนะครับอันนี้เราก็ต้องมาดูว่าองศาประมาณเท่าไหร่แต่เท่าที่เมื่อกี้ได้ยินก็บอกว่า ไม่ต่ำกว่า70องศาอย่างเงี้ยนะครับก็70องศามือเราแตะไม่ได้แล้วขอโทษนะครับมือเราแตะไม่ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการพรมน้ำเป็นระยะระยะแต่การฉีดน้ำเข้าไปเยอะๆก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันจะไปทำให้เกิดการเลื่อนไหลได้อีก นะครับตอนนี้เราตั้งกล้องเช็คระดับเช็คแนวการเลื่อนไหลเลยตลอด เราตั้งกล้องอยู่ทางซีกตะวันตก ซีกตะวันออกครับโทษที
แล้วข้างเคียงจำเป็นต้องอพยพออกไหมคะ
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าการโน้มเอียงของตัวอาคารศูนย์กลางของมวลเนี่ยเขาเทมาทางฝั่งนี้ ศูนย์กลางของมวลเนี่ยเทมาทางฝั่งที่เรายืนเพราะฉะนั้นหมายถึงถนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่เทไปทางนู้นแต่ว่าถ้าเราเห็นว่าไม่ปลอดภัยเราก็อาจจะเอาบอกให้เขาขยับออกไปชั่วคราวเดี๋ยวเราขอดูเป็นจุดๆไปครับ นะครับ
จะทราบสาเหตุได้ประมาณ
เรื่องการทราบสาเหตุหรือไม่สาเหตุเนี่ยอยากให้เป็น ภาครัฐได้เข้ามาตรวจสอบทีหลังตอนนี้เอาเหตุการณ์เฉพาะหน้าก่อนดีกว่านะครับครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
อ่ะมีของใครบ้างหนู
ของเนชั่นค่ะเนชั่น
ของเนชั่น
อันนี้ค่ะพี่ของหนูขอบคุณค่ะ
โอเค อันนี้ของหนูโอเค
ฉุกละหุกมาก ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเมื่อกี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ นะคะก็ได้บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเจาะจากด้านบนลงมานะคะ เพื่อที่จะนำร่างของผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านในเนี่ยออกมาแต่เบื้องต้นจากการจับสัญญาณชีพพบว่าจุดหนึ่งในบ้านนะคะพบสัญญาณแต่ว่ายังไม่ยืนยันนะคะว่ามีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องมาติดตามสถานการณ์กัน สดๆนะคะ ตลอดทั้งวันเลยค่ะเราก็รายงานสดอยู่ที่ จุดเกิดเหตุเลยค่ะตรง หมู่บ้านกฤษดา31นะคะเขต ทวีวัฒนาค่ะ ร่วมเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็รอหวังนะคะว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนื่องจากการจับสัญญาณชีพเนี่ยพบว่าในบ้านเนี่ยพบจุดหนึ่งเราหวังว่าผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านในจะยังคงมีชีวิตอยู่นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักอยากให้ ลูกเพจอีจันทุกคนเนี่ยร่วมเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะก็มีทางอาสาสมัครที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็รอดชีวิตถูกส่งโรงพยาบาลเนี่ยได้โทรมาหาเพื่อนที่อยู่ ในจุดเกิดเหตุนะคะก็บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยอยู่กับพี่ชายของเขาตรงจุดหนึ่งซึ่งห่างจากตัวเขาเนี่ยไม่ไกลก็เป็นพิกัดที่จะทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะคะในการ ค้นหาแล้วก็เร่งช่วยชีวิตออกมานะคะคุณผู้ชม
ส่วนเปลวทางอัคคีภัยที่เกิดเหตุในขณะนี้นะครับในหมู่บ้านกฤษดา31นะครับ ใกล้เคียง ถนนนะครับ พุทธมณฑลสาย3นะครับ ตอนนี้นะครับ มีการใช้บันไดนะครับ มีการนำบันไดไปแล้ว
นี่นะคะคุณผู้ชมตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลัง
สำรวจนะครับสำรวจ
ทำงานกันอยู่ค่ะ
ในการค้นหานำร่าง
โทษนะคะโทษนะคะ ตรงนี้นะคะนี่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่คุณผู้ชมได้ยินเสียงตอนนี้ชัดเจนใช่ไหมคะ เพราะว่าบริเวณตรงนี้มีเครื่องระบายความร้อนค่อนข้างดังนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณนอกแนวกั้นนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้เรารายงานสดอยู่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะก็ดิฉันได้กลิ่นควันเป็นระยะนะคะตั้งแต่ตอนเช้าแล้วค่ะที่มารายงานสด ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งติดตามนะคะก็เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณ6 โมงตอน6 โมงเช้าเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีเพลิงไหม้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านกฤษดา 31 เขตทวีวัฒนาก็เลยมาตรวจสอบปรากฏว่าภายในบ้านหลังนั้นเนี่ยค่ะพบว่ามีผู้พักอาศัยอยู่ทั้งหมด8 คนสามารถช่วยมาได้ทั้งหมด7 คนส่วนอีก1 คนเนี่ยยังติดค้างอยู่ด้านในจากนั้นนะครับเมื่อเพลิงเริ่มสงบลง เหมือนเหตุการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้นปรากฏว่า ตึก3 ชั้นบ้านหลังนี้ค่ะเป็นปูน3 ชั้นนะคะถล่มลงมาทำทับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ตรงนั้นนะคะ ทำให้เกิดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นค่ะเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตในการปฏิบัติงานนะคะ ตอนนี้ค่ะมีเจ้าหน้าที่ได้ถูกนำร่างออกมาแล้ว1 รายนะคะ ส่วนอีก2 รายที่ติดค้างอยู่ด้านในแล้วก็ยืนยันว่าเสียชีวิตเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่ง นำร่างออกมาอยู่นะคะคุณผู้ชม ซึ่งด้านในเนี้ย เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดค้างอยู่ด้านใน3 รายเสียชีวิตแล้ว2 รายส่วนอีก1 รายเนี่ยเราต้องรอปาฏิหาริย์กันนะคะว่า จะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะคะ ส่วนอีก1 รายที่เป็นคนที่พักอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะติดอยู่ในห้องน้ำซึ่งก็ยืนยันแล้วว่าเสียชีวิตค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันต่อนะคะว่าจะพบ เจ้าหน้าที่หรือใครอีกบ้างด้านใน ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังทำงานกันอย่างหนักค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยใช้เครื่องปั่นไฟทั้งนั้นอ่ะ
อ้วนอ่ะ เฟิร์ส ข้าวเย็นเปล่า
สวัสดีคุณผู้ชม 3,800 คนนะคะที่รับชม การรายงานสดจากทีมข่าวอีจันอยู่ตอนนี้ค่ะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะทางญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราก็เห็นนะคะมันเป็นภาพที่ ค่อนข้างหดหู่แล้วก็เราเองก็แสดงความเสียใจกับทาง ครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างยิ่งนะคะ ทาง ภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็นั่งอยู่ข้างๆร่างสามีนะคะแล้วก็ นั่งเฝ้าร่าง แล้วก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชม เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งหนึ่งเลยนะคะเนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยเขา สละ ชีวิตตัวเองเพื่อเข้าไปปฏิบัติงานเพื่อสังคมเพื่อช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นทำให้เขาต้องจบชีวิตลงในการปฏิบัติงานการ เราอยากให้สังคมอีจันเราเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่ปฏิบัติงานอยู่ตรงนี้นะคะเนื่องจากมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะแดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เราหวังเรามารายงานสดตั้งแต่เช้าเราก็หวังให้ผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านในมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตรอดนะคะ แต่เมื่อกี้ที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้จับสัญญาณชีพก็เป็นเหมือนความหวังเล็กๆอะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจุดหนึ่งในบ้านพบว่ามีสัญญาณชีพตอบกลับมานะคะแต่เราก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่า พบผู้รอดชีวิต หรือเปล่านะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนัก เบื้องต้นนะคะมีรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ ประมาณ4รายนะคะตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ จากการสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะคะเห็นว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็น คนไทยนี่แหละค่ะแต่ว่าไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นเท่ากับว่าบ้านนี้น่าจะเป็นบ้าน ให้เช่านะคะ แต่ว่าตรงนี้ต้องรอความชัดเจนอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้น ตรงนี้นะคะจุดเกิดเหตุ หมู่บ้านกฤษดา31ค่ะ
พักบ้างเพื่อน เอาถอดไปเก็บก่อน
นี่คือความ เสียหายที่เกิดขึ้นรวมถึงความสูญเสียภายใต้ ปลักหักพังนี้นะคะ เหตุการณ์ในครั้งนี้ เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว ทั้งหมด4รายนะคะแบ่งออกเป็นเจ้าหน้าที่3รายแล้วก็ผู้พักอาศัยอยู่ในบ้าน1ราย โดยเจ้าหน้าที่นะคะ1รายสามารถ กู้ร่างออกมาได้แล้วส่วนอีก2รายเนี่ยยังติดอยู่ด้านใน แล้วก็มีความหวังว่า เจ้าหน้าที่ที่ยัง อยู่ใต้ ตึกแห่งนี้ค่ะ จะรอดชีวิต บริเวณตรงนี้นะคะทางดิฉันก็ได้กลิ่นควันไหม้ อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ตรงนี้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะก็เป็นไปตามกระบวนการเพื่อให้ทุกอย่างปลอดภัยที่สุดค่ะคุณผู้ชม อะไรกันน้ำ บ้านหลังนี้นะคะเป็นอาคารสูง3ชั้นค่ะเนื้อที่ประมาณ50ตารางวานะคะ ก็เป็นบ้านค่อนข้างขนาดใหญ่ค่ะ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม ทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีศูนย์อำนวยการเนี่ยในการประสานงานแล้วก็รับแจ้งผู้เสียชีวิตรวมถึงผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ อยากเห็นตอนเกิดเหตุตอนนาทีที่ อาคารหลังนี้ถล่มลงมาเนี่ยสามารถติดตามได้ทางหน้าเพจของอีจันนะคะเรามี คลิปเหตุการณ์ การช่วยเหลือตรงนี้แน่นอนค่ะทุกคนเป็นไปด้วยความยากลำบากมากๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นมีผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านในเนี่ย4รายนะคะ4รายนี้ก็แบ่งออกเป็นเจ้าหน้าที่3รายแล้วก็ ผู้พักอาศัยอีก1รายนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่2รายเนี่ยเสียชีวิตส่วนผู้พักอาศัยที่อยู่ในห้องน้ำก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม 2,800 คนนะคะที่ติดตามชมการรายงานสดของเรามาตั้งแต่เช้า เราก็คงเกาะติดสถานการณ์ ตลอดทั้งวันนะคะเพื่อรายงานให้กับคุณผู้ชม ได้ติดตามกัน เมื่อสักครู่นี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการ จับสัญญาณชีพ 3-4 ครั้งด้วยกันนะคะ เพื่อตรวจจับสัญญาณชีพ ด้านใน โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนที่ในช่วงของการจับสัญญาณชีพเนี่ยก็บอกให้ทุกคนหยุดทุกความเคลื่อนไหว เพราะว่า มีเสียงอะไรนิดนึงนะคะมันก็จะขึ้นว่ามีสัญญาณชีพอยู่ดังนั้นเนี่ยเขาต้องการจับสัญญาณชีพด้านในก็ต้องให้คนภายนอกเนี่ย เงียบที่สุด แล้วก็ จากการจับสัญญาณชีพเนี่ยก็พบว่าจุดหนึ่งในบ้านเนี่ยพบว่ามีสัญญาณชีพอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะคุณผู้ชม ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้ค่ะที่ จุดเกิดเหตุค่ะหมู่บ้านกฤษดา 31 นะคะ หมู่บ้านกฤษดานคร 31 ค่ะ เขตทวีวัฒนานะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังทำงานกันอย่างหนักค่ะ ค่ะ นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นศูนย์อำนวยการค่ะคุณผู้ชม ก็มีการประชุมวางแผนกันอยู่นะคะตอนนี้ นี่นะคะ
แน่ๆนะคะ แล้วเขาแจ้งบอกว่ามีคนหายในโซนนี้หนึ่งคนที่เป็นพาสโกนะคะ แล้วก็มีเจ้าของบ้านที่เป็นเดทแล้วเขาไม่ต้องนับแล้วเท่ากับว่าคนที่สูญหายที่รับแจ้งจากหกคนเนี่ยคนที่เสียคือสามหมายว่าสองคนนี้เห็นศพแน่ๆและจุดนี้คือบอกว่ามีสัญญาณที่เราตรวจสอบอยู่แต่ว่าเพราะว่าน้องเขาเป็นคนตอนนี้ ใช่ทีนี้เราต้องพิสูจน์ว่าคนที่แจ้งว่ายังมีสัญญาณชีพกับคนนี้
สัญญาณชีพที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะพบในบ้านอันนี้ก็เราก็หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม ปฏิบัติการนี้เริ่ม โทษนะคะ เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณ 6 โมงเช้าที่ผ่านมาจนตอนนี้ จะบ่ายแล้วค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานกันอย่างยังไม่ได้พักเลยนะคะคุณผู้ชม เรามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทาง เจ้าหน้าที่นะคะ ได้ทางไลฟ์สดของอีจันเราจะมี การรายงานสดทุกความเคลื่อนไหวค่ะบริเวณจุดเกิดเหตุ
มันจะได้ไม่ลอย
โอเคค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้น บริเวณนี้ เดี๋ยวหากมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเราจะรายงานสดให้กับทางคุณผู้ชมเพจอีจันนะคะได้ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามสวัสดีค่ะ